สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูอภินันท์ก็มาพบกับนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับ ในการนำเอาหนังสือ New Say Hello 1 นะครับ ซึ่งเป็น Student Book สำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะครับ วันนี้หน้าที่ 11 แล้วนะครับ นี่คือหน้าตาหนังสือหน้าที่ 51 นะครับ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับคำสั่งก็คือ say the words S A Y อ่านว่า say นะครับ แปลว่าพูด แปลว่าบอก แปลว่ากล่าว the เป็น article ไม่ต้องแปล W O R D S นะครับอ่านว่า words ถ้าไม่เติม s ก็อ่านว่า word นะครับ เป็นเอกพจน์ แต่ถ้าเติม s ก็เป็นพหูพจน์ word แปลว่าคำศัพท์นะครับเพราะฉะนั้น say the word นะครับ ก็แปลว่าพูดคำศัพท์นะครับผมคำศัพท์แรกที่เราจะพูดกันก็คือดูรูปแล้วก็เป็นอะไรครับ เป็นนกนะครับนะ นกภาษาอังกฤษเขียนว่า B I R D B นะครับเท่ากับบอใบไม้ I R เท่ากับสระเออ D เท่ากับดอเด็ก เพราะฉะนั้น B I R D ก็เลยอ่านว่า bird นะครับ แปลว่านก นักเรียนต้องหัดอ่านอย่างนี้นะครับนะ ว่าพยัญชนะภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาไทยตัวอะไร เราจะได้อ่านออกนะครับ นอกจากว่านักเรียนอ่านภาษาไทยไม่ออกนะครับ <laughs> ก็จะไม่รู้ ศัพท์ที่สองนะครับ เห็นรูปแล้วเป็นรูปอะไรครับ เป็นสุนัขนะครับ ภาษาอังกฤษมีพยัญชนะตัวอะไรบ้างครับ ตัว D ตัว O ตัว G 3 ตัวเท่านั้นเอง ตัว D เทียบกับพยัญชนะไทยก็คือดอเด็กนะครับ ตัว O ก็เท่ากับสระออก ตัว G เท่ากับกอไก่ DOG ก็เลยอ่านว่า dog นะครับ แปลว่าสุนัข ส่วนศัพท์ที่ 3 นะครับ เป็นรูปอะไรครับผม เป็นรูปปลานะครับ ปลาภาษาอังกฤษนะครับ ตัว F I S H นะครับ F เท่ากับ for fun I เท่ากับสระอี S H นะครับ เท่ากับชอช้างนะครับ F I S H ก็เลยอ่านว่า fish แปลว่าปลา เพราะฉะนั้นนักเรียนหัดท่องดูนะครับ bird นก dog สุนัข fish ปลานะครับ แล้วการอ่านนะครับก็ดูที่คุณครูอภินันท์เขียนไว้ให้นะครับว่าตัว D เท่ากับดอเด็กตัว O เท่ากับสระอเป็นต้นนะครับและนักเรียนจะได้อ่านออก โอเคครับวันนี้หน้าที่ 51 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คุณครูอภินันท์ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง krunan Channel นะครับ เจอกันใหม่หน้า 52 นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.